สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ สูตรมาร์กหน้าสูตรขัดผิวตรงหน้าผาก ล่องลึกตรงหน้าผากตรงนี้นะคะล่องลึกริ้วรอยตรงนี้จะพามาทำครีม ทำสูตรมาร์กสูตรขัดหน้าบริเวณตรงนี้นะคะริ้วรอยตรงนี้นะคะ หรือใครอยากจะขัดทั่วหน้าก็ขัดได้นะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนมาร์กหน้าขัดหน้าตัวนี้นะคะ คนเราเมื่ออายุเยอะแล้วเนาะอายุ20กว่าขึ้นก็จะเริ่มมีริ้วรอยตรงหน้าผากแล้วเนาะริ้วรอยเหี่ยวๆย่นๆตรงหน้าผากเนาะ วันนี้เราจะพามาทำมาร์กทำครีมสูตรนี้นะคะ ตัวขัดหน้าตัวนี้นะคะนี่ค่ะ ตัวแรกที่เราจะใช้คือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมัน olive นะคะ ใช้น้ำมันมะกอกที่ทำกับข้าวแบบนี้นะคะ หรือน้ำมัน olive เนาะน้ำมันมะกอกเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกเนาะเราก็จะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกเนาะ อยู่บ้านเราก็มีตามซุปเปอร์เนาะ นี่ค่ะ1ช้อนชาใส่ไปเลยค่ะ ใครอยากจะขัดทั่วหน้าก็ขัดได้นะคะ ตัวต่อไปคือเจล นี่นะคะเจลว่านหางจระเข้เราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชาในส่วนของเจลก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นผิวของเรากระจ่างใสนะคะ สรรพคุณของเขาครอบคลุมจักรวาลนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะ นี่ค่ะเราก็จะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่นะคะในส่วนของเจลเนาะ1ช้อนชาเศษๆนิดๆนะคะเพื่อให้ผิวของเราชุ่มชื้นให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ตัวต่อไปคือน้ำตาลทรายนะคะใครมีสีขาวสีแดงใช้ได้เลยนะคะใช้อัตราส่วนอยู่ที่ครึ่งช้อนชาตัวนี้ ตวงมาแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะครึ่งช้อนชาเนาะในส่วนอัตราส่วนของน้ำตาลทรายเนาะหลังจากนั้นเราก็มาคนค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ในส่วนขัดหน้าพอกหน้าตัวนี้นะคะเราสามารถทำได้อาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ นี่ค่ะ เราก็ผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้เนื้อก็จะสวยเนียนสวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเนื้อก็จะสวยมากๆเลยค่ะเราแค่ตีให้น้ำตาลเขาละลายนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะสวยมากๆนะคะตีออกมาแล้วเราก็มาขัดกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ ใครจะขัดทั่วหน้าก็ขัดได้นะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็ใช้มือเลยค่ะ นี่นะคะ มือของเราเนี่ยค่ะนวดวนเลยนะคะตรงหน้าผากของเราเนี่ยค่ะผิวดำๆผิวไม่กระจ่างใสผิวไม่แดดนะคะ เราขัดแบบนี้ผิวของเราจะกระจ่างใสเลยนะคะนี่ค่ะเราขัดวนๆแบบนี้นะคะ ส่วนมากเนาะคนเราจะ เนี่ยริ้วรอยมัน จะขึ้นตรงนี้เนาะเนี่ยตรงร่องหน้าตรงร่องตรงนี้นะคะเนี่ย มันทำไมมันไม่ขึ้นเนี่ยทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นเนี่ยเนาะนี่ ทำยังไงอ่ะอ๋อนี่เห็นไหมนี่เนี่ยมันจะเป็นร่องแบบนี้เนาะคนเราเนาะเวลาเรายิ้มเวลาเราอะไรบางทีเนาะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็มาขัดค่ะ ทำครีมขัดครีมมาร์กแบบนี้นะคะให้ร่องลึกของเราตื้นขึ้นนะคะให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะเพราะว่าหน้าผากของเราจะโดนแดดรับแสงแดดเต็มๆเลยนะคะหน้าผากของเราเนาะ เราขัดแบบนี้แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาซึมสักพักหนึ่งนะคะ นี่นะคะพอเราปล่อยสักพักปล่อยให้เขาแห้งเขาซึมเข้าไปในหน้าผากแบบนี้นะคะเราก็มาทาอีกเลยค่ะ มาร์กหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ใครจะมาร์กทั่วหน้าก็มาร์กได้เลยนะคะ นี่ค่ะเราก็มาร์กแบบหนาๆแบบนี้เลยนะคะทิ้งไว้เลยค่ะประมาณ 20-30 นาทีนะคะแล้วเราค่อยไปล้างออกนะคะให้เรามาร์กไว้หนาๆแบบนี้เลยนะคะใครจะมาร์กทั้งหน้าก็มาร์กได้นะคะ มาร์กทิ้งแบบนี้หนาๆแบบนี้ไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะแล้วเราค่อยไปล้างออกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เราล้างออกแล้วนะคะ นี่นะคะคือหน้าผากที่เราไปล้างออกมาแล้วเนาะ ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะแล้วเราก็ไปล้างออกนี่คือล้างแบบ ไม่ได้ทาอะไรนะคะแค่ล้างหน้าออกเฉยๆนะคะเนี่ยไม่ได้ทาอะไรค่ะหัวก็ยังเปียกๆอยู่เลยเนี่ยนี่ค่ะ ผิวของเราจะชุ่มชื้นมากเลยค่ะเวลาจับอย่างเงี้ยแบบเขาจะไม่แห้งตึง เขาจะชุ่มชื้นยืดหยุ่นเพราะว่าเขามีน้ำมันมะกอกค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะทำออกมาแล้วผิวก็ใสออกมาในระดับหนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะสุดยอดเลยนะคะยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะใครอยากมีหน้าผากล่องหน้าผากตรงนี้ให้ล่องลึกล่อง รอยยับยับรอยย่นย่นตรงนี้หายนะคะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ